แหม่ เห็นคันสีดำแดงเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นคันอะไรไปไม่ได้ นอกจาก G-Max ทอเส้นนะคะ ทอไซส์ตัวใหม่จริงๆเนี่ย เป็นตัวคัน jigging ที่จุดเด่น เฮ้อ เราไม่พูดเยอะ
ตัวนี้
เราจะ ไม่พูดเยอะ แต่เราจะบอกได้แค่ว่า อย่าไปทำอย่างนี้กับคันอื่นนะคะ มันหักนะ บอกไว้ก่อน ไม่ใช่คันตันนะจ๊ะ มาแล้วนะคะกับคัน G-max Jigging เรียกง่ายๆนะคะว่า G-max Jigging แล้วกันเนาะหกฟุตสามท่อนเดียวเบสเดี๋ยวขอจับสองคันก่อน มีสองสีเหมือนเดิมนะจ๊ะ เวทเดียวที่มานะคะ พี อี หนึ่งสาม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาค่อยๆครบนะคะ เป็นคันที่ เป็นคัน jigging กระแสดี เนื้อ solid carbon ที่ แบบกระแสโคตรดีนอกจากจะเหนียวอย่างเมื่อกี้แล้วนะคะ ราคายังน่ารักด้วยพันต้นๆนะคะ แล้วข้อสำคัญคือคัน bait เนี่ย นี่ ไกด์เบี้ยว
เฮ้ยไกเบี้ยวครับพี่
<laughs> เขาทำบิ้วไกด์วนมาให้จ้านะคะ
ส่ง
คัน bait นะคะ บิ้วไกด์วนมาให้ นี่ ดูตรงๆ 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 แต่ตาเราอาจจะเบี้ยว นะคะ ทำไมเราถึงต้องบิ้วไกด์วนมาให้นะคะ ครั้งที่แล้วหนูได้บอกไปแล้วนะคะ ด้วยเหตุผลที่ว่าพอมันเป็นคัน jigging weight หนึ่งสามเนี่ยจะเป็น พี อี weight ที่ ประเทศไทยใช้กันเยอะสุดนะคะ แต่ถ้าจะไปออกอันดามันก็ออกได้ เวลาเราใส่รอกปุ๊บ เห็นไหมเอ่ย ไกด์มันจะรองรับสายนี่เข้ามาใกล้ๆเลยจ้ะ ไกด์มันจะรองรับสายนะคะ จนมาถึงปลายเนี่ย ก็จะไม่พลาดคันเบ็ด ฮะ
ฮะ
จริง เขาออกแบบมา นวัตกรรมของ G-Max ให้ไปเลยเพื่อคนไทยในราคา หนึ่งพันสามร้อย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบ บาท เฮ้ย
ราคาเดิมเหรอ
ราคาเดิมให้พิเศษไปนะคะ
อ้าว อ๋อ
คือ จริงๆอ่ะมันต้องเพิ่มคันละร้อยห้าสิบด้วย แต่หนูว่า มันไม่มีที่ไหนมีแล้ว แล้วช่วงนี้เป็นช่วงโควิด หนูขอมาทำโปรโมชั่นให้ลูกค้าร้านหทัยฟิชชิ่งกันนะคะสำหรับคนที่ติดตามเพจก็คงจะได้เห็นกันอยู่ว่ามันเป็นคันที่มาไวหมดไวทำไมรู้ไหม เป็นคัน เอ่อเนื้อ solid carbon ซึ่งหลายๆคน เฮ้ย คันตันนะเปล่า ไม่ใช่ครับพี่ พูดทุกคลิปเลย เพราะว่าถ้ามันเป็นคันตันน่ะ มันจะ มันจะหนักนะคะ เขาไม่เอามาทำคัน jigging กัน เพราะว่า jigging อ่ะเราต้องการน้ำหนักเบานะคะ มันจะหนัก เพราะฉะนั้นน่ะ คัน solid carbon คือเนื้อที่เหนียวที่สุด ไม่ว่าคุณจะงอด้านไหน ก็ได้ แล้วมันคืนตัว นะ คันตันมันจะไม่คืนตัว เวลาคุณไปงอคันตันแบบเนี้ย งออย่างเงี้ย
น่ะ มันไม่มี power lift ในการ
มันไม่มี power lift นะคะ
งัด กลับมา
อ่า มีสองสีสวยๆนะคะ สีดำก็สวยสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบ ลายเข้มๆหน่อยนะคะ สีดำก็สวย สีแดงก็แจ่ม บางคนแบบไม่ถูกโฉลกกับสีแดงก็เอาสีดำนะคะ ใส่คู่กับล่อก็สวย เดี๋ยวเราจะมีคู่หูชุดจิ๊กมาด้วย ในงบไม่ถึง สี่พัน
อ่า
เบสนะคะ จัดเต็มกันไป ตัวนี้บอกเลยว่าแก้ปัญหาเรื่องไกด์มาเรียบร้อยนะคะ มันเป็นตัวล่าสุดนะคะ ไม่ใช่ตัวปีสองปีที่แล้วที่ออกมาช่วงแรกๆนะคะ คือไกด์ช่วงแรกเนี่ยเขามีปัญหาหน่อยคือ คิว ซี ยังไม่ลงตัวนะคะ คิว ซี ปีเนี้ยแก้มาหมดแล้วนะคะ แต่ขอแจ้งนิดนึงนะคะ ในรายละเอียดของ การเก็บรายละเอียดของคันเนี่ย หนูต้องบอกนิดนึงว่าด้วยที่ราคาเขาอยู่แค่พันต้นๆนะคะ ตรงเรื่องของการเก็บรายละเอียดตรงนี้นะคะ ในคันสีแดงเนี่ยเราอาจจะเห็นค่อนข้างชัดหน่อยนะ
ชัดหน่อย
เพราะว่าดิ้นน่ะมันเป็นสีแดงใช่ไหมคะ พอเวลาเขาเคลือบมาเป็นเกือบทุกคันนะคะ หนูขอบอกเอาไว้ก่อนนะ แต่ว่าเป็นมากเป็นน้อยนี่จุดจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าถูกถามว่าถ้าเราตกปลาเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ไปซีเรียสตรงนั้น ถูกไหม เราเอาเรื่องคุณภาพนะคะ ในราคาพันต้นๆ หนูว่าให้ขนาดนี้สำหรับชุดไกด์ซิกบิวมาให้ หนูว่าคุ้มนะ ในสมัยก่อนไม่มีนะคะ ถ้าเกิดคุณจะไปจ้างบิวเนี่ย คุณต้องเสียค่าบิวก็คือไปวางไกด์ใหม่ ช่างเขาก็จะทำเหมือนกัน ก็คือวางกระดูกคันใหม่ให้มันโค้งลง ซึ่งก็ต้องเสียค่าทำประมาณ สี่ห้าร้อย บาท ยังไม่รวมค่าไกด์ที่คุณต้องซื้อแยก แต่บริษัท G-Max เขาทำมาให้นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องเก็บงานนิดนึง หนูบอกตรงๆ ถ้าเกิดบางคนซีเรียสแนะนำให้ซื้อสีดำนะคะ
อืม
เรื่องการเก็บงานของ receipt คันนะคะ ก็นิดนึงนะ จะยังไม่ได้เป๊ะปังเท่าไหร่ แต่คุ้มค่าในราคาเท่านี้นะคะ ในเรื่องของ receipt เนี่ยเป็น receipt แต่งทุกอันนะ แต่ว่าบางอันมันจะมีรอยอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆใช่มันเป็นรอยจากการขนส่งก็คือเขาใส่ใส่ซองแล้วเขาทับกันมาอย่างนี้ใช่ไหมมันก็อาจจะมีรอยถูบ้างเล็กน้อยนะคะ
อ่ะมันเป็นรอยจากการขนส่งครับ อ่า
ซึ่งอันเนี้ยหนูก็บอกเลยว่ามันมีกับทุกคันนะคะ แต่มีมากมีน้อยนิดหน่อย แต่หนูว่าถ้าเทียบกับคุณภาพของวัสดุอุปกรณ์ที่เราได้ไป มันคุ้ม ตัดสินใจก่อนนะคะ เพราะว่า จะพยายามหนูว่าคัดแล้วนะ ถ้ามันมีตำหนิเยอะๆ ไม่เอามาขายนะคะ แต่อันเนี้ยคือเป็นล็อตที่หมดปีนี้ไม่มีแล้วนะคะมาอีกทีปีหน้าประมาณเดือนสิบ
โอ้โห
ปีหน้านะ เดือนสิบนะ ไม่ใช่เดือนสิบปีนี้นะมาอีกทีปีหน้าเดือนสิบแล้วล็อตหน้าก็สไตล์เดิมทุกอย่างเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือจะเป็นคันละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่รวมส่งนะคะ แต่ล็อตนี้เรายังให้พิเศษอยู่ก็คือราคาโปรเดิมแล้วกัน เพราะหนูก็ขอมาให้ลูกค้าร้านหทัยฟิชชิ่งนะคะ มีที่นี่ที่เดียวที่อื่นไม่มีแล้วนะคะ กล้าการันตีเลยว่าไม่มีที่ไหนมีแล้ว จริงๆอ่ะเขาก็จะไม่ให้หนูนะ แต่หนูอ่ะจองไว้ตั้งแต่กลางปีที่แล้ว เขาก็เลยเออนะ ได้มาไม่เยอะนะคะ อย่างละสามสิบคันเท่านั้นมีแต่ bait เท่านั้นนะคะ weight เดียว หนึ่งขีดสาม ตัวนี้ค่อนข้างจะทำรีวิวไปเยอะว่าเล่นงาน light jigging เนี่ยน้ำหนักเหยื่ออยู่ที่ สามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ อ่าเรางอสีแดงไปแล้วเราต้องงอสีดำด้วยเดี๋ยวของงัดหน่อยอ่าเอางัดแบบ jigging ตกปลาขอจับแน่นๆนะคะ อ่ะ
อือหือ
พี่คะ นี่หนูปักท้องเลยเนี่ยปักพุงเออเอาเหมือนปลาบึก
อือหือ
มีคนเอาไปเล่นปลาบึก สบายๆนะคะแต่ว่าเราก็ต้องหาบ่อที่มันมีพื้นที่หน่อยนะอย่าไปกวนคนอื่นเขาเยอะถ้าเกิดเอาไปเล่นปลาบึกก็ต้องทำใจนิดนึงคือมันต้องเดินตามบ้างถ้าเกิดเบรกเราไม่แน่นพอนะคะมันก็จะเข้าช้าใช่ไหมก็ตามเบรกนะคะแต่ถ้าเกิดเอาไปงาน jigging ลูกค้าเจอกระมงไซส์นะคะก็ เจ็ดจุดแปด สิบจุดหนึ่ง อัดได้สบายๆนะคะ อ่า เอ๊ เหมือนคันรอบนี้อ่ะ มันจะก้ำกึ่งระหว่างหนึ่งสามกับสองสี่ตัวเก่าเนาะ
อืมดูมันแข็งขึ้นนิดนึง
เพราะว่าหนึ่งสามตัวเก่าอ่ะปลายมันจะค่อนข้างอ่อนกว่านี้ หนูว่ามันก็จะตอบโจทย์ดีนะเผื่อผิดคิวมิน่าเมื่อกี้งัดเต็มที่
โอ้โหเจ็บนิ้วเลยอ่ะ
อ่า อ่าเมื่อกี้งัดไปแล้วเนาะขออีกที
รู้สึกว่าตัวนี้ power lift จะโอ้โห้
โอ ย
เอาทีละคันดีกว่าเจ็บนิ้ว
อ่า
ตัวนี้รู้สึก power lift เยอะขึ้นเยอะเลยครับ
ใช่ แล้วมันไม่ย้วยด้วย
นี่
ถ้ารอบที่แล้วปีที่แล้วที่คนซื้อไปอะค่ะแล้วเขาบ่นว่ามันย้วยเออมันก็ย้วยจริงนะปีนู้นน่ะแต่ว่าเนี้ยมันไม่ย้วยเนี่ยเราปล่อยดูเห็นไหม มันกลับมาตรงเหมือนเดิมตรงแบบชัดเจนด้วยอ่าสีแดงด้วย ก็บอกได้แค่ว่ามันแข็งขึ้นน่ะกับหนึ่งสามตัวที่แล้วเนาะ
แต่ว่ามันใช่
มันเห็นได้ชัด
จะ
หนูว่าเขาเพิ่มขึ้นมาแหละแต่ไม่ได้แจ้งมาชัดเจนนะก็บอกกันตรงๆว่าคุ้มอยู่เนาะเดี๋ยวเราจะจัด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 อีกแล้ว มันก็คงไม่พ้นเนื้อคู่เขาอะนะคะเนื้อคู่ประตูนี้แหละไม่ต้องไปประตูถัดไป กับชุดจิ๊ก G-Max ชุดนี้ น่าจะเคยเห็น นะเขาลงแล้ว test จริงเจ็บจริง no sun no stand in นะคะ มีคนเอาไปเล่นสวายด้วยไม่อยากจะพูดใจร้ายขนาดไหนเอาลอกชุด jigging ไปเล่นสวายบึงมารวยเวลาเขาอัดคลิปลงมาแล้วมีคนถามว่าพี่พี่ไปซื้อชุดอุปกรณ์นี้มาจากไหนเท่มากอ๋อร้านหทัยฟิชชิ่งค่ะหนูไม่ได้แนะนำให้เอาไปตกสวายนะคะพี่หนูให้เอาไป jigging แต่ตกได้ไม่ผิดตัวนั้น
ปลาบึก
ตัวนั้นก็ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าโลอ่ะ
อือหือ
โอ้ลูกค้าวิ่งมาหน้าร้านเต็มเลยพี่พี่จัดชุด จัดชุดบึงมารวยให้หน่อยเนี่ยที่ที่พี่เขางัดอย่างเนี้ย เขางัดอย่างนี้เลยจับดีๆนะ
อืม
เนี่ยเออเออเอองัดอย่างนี้เลย แล้วไม่หัก โอ้หนูก็คิดอยู่ตั้งนานจนพี่เขาเปิดคลิปให้หนูดูเป็นของลูกค้าท่านหนึ่งนะคะไม่ว่าไม่ผิดถ้า ตกแล้วเรารู้จักตกคือเดินตามนิดนึงอ่าพี่เขาอัดแล้วเขาเดินตามอัดแล้วเดินตามปั๊มเนี้ยมันมันมากนะแต่มันเป็นชุดลอกหยดน้ำน้ำหนักเบา
อ่า
ลอกหยดน้ำมันไม่มีกิ๊กเสียงอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นคนที่จะตกแบบเนี้ยต้องรู้อยู่แล้วว่าใช้ยังไงนะคะเขาก็จะวางเปิด free spool นะคะตั้งขวด อ่าพอปลามันลากขวดล้มปึ้งก็จับล็อกจ้ะนะ
วัดได้เลย
วัดได้เลยอัดอย่างเดียวมันเท่ตรงที่ว่า ลุ้นทั้งบ่อ เขาลุ้นว่าหัก
เขาเชียร์ให้หักแต่ยังไงก็ไม่หัก
หักดิ หักดิไม่หักจ้าอย่างรอขอบอกนะคะชุดนี้นะคะเปิดตัวไปเลยราคาเดิมแล้วกัน สามพันแปดร้อยเก้าสิบ ลอกถ่ายคลิปไปแล้วเมื่อกี้นะอย่างที่บอกมันเป็นรอก jigging ของอาบูกาเซียนะคะสามลูกปืนสแตนเลสน้ำหนักเบาใส่แขนแต่ง jig มาให้เรียบร้อยแล้วพอมันประกบคู่กันมันก็จะเท่มาก เท่มากนะคะหนูถึงบอกว่าสีดำเนี่ยมันเข้าได้กับทุกสิ่งนะคะดูหรูมากอะชุดเนี้ยตอนแรกไม่บอกราคานี่บางคนแบบพี่ผมตั้งงบไว้หกพันไม่ต้อง
หกพันมีทอน
จัดมา ตกหกพันมีทอนหลายใบนะคะจัดมากับร้านหทัยฟิชชิ่งดีกว่าลอกสีเท่ขึ้นอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ
อ่า
สีจะเท่ขึ้นกว่ารุ่นกว่ารอบที่แล้วรอบที่แล้วสี spool กับสีขามันจะออกสีฟ้าฟ้าจืดๆไอ้นี่มันออกน้ำเงินเข้มพอมันจับคู่กับสีดำมันก็
จืดจืดจืดหน่อย ดูดุขึ้นมาเลย
อ่า นะเดี๋ยวเรามาพูดอีกคลิปหนึ่ง ติดใจเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะเอาไปลงให้อาจจะเอาไปลงตกให้นะแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดก็ พูดยากนะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะแฟน G-Max คัน jigging ราคาประหยัดน้ำหนักเบาๆ ดีไซน์เท่ๆ บิ้วไกด์ให้เรียบร้อยสั่งเฉพาะคันนะคะราคาเดิมหนูให้ราคาเดิมเลยนะคะ พันสามร้อยห้าสิบบาท ถูกมากนะคะพี่ของแท้ของ G-Max อ๋อระวังนิดนึงนะ เวลาลูกค้าที่มาบอกหนูว่า คันจิ๊กอย่างเงี้ยพี่เก้าร้อยกว่าบาท ไม่ใช่แบรนด์นี้ นะคะ เขาแจ้งจับกันอยู่นะคะไม่ใช่แบรนด์นี้นะคะคล้ายแต่ไม่ใช่เพราะว่ามัน มันไม่ใช่ solid carbon มันงอแบบนี้ไม่ได้ มันงอแบบนี้ไม่ได้แต่คันมันสีเดียวกันมันสีแดง แล้วก็ไม่ได้บิ้วไกด์ด้วยนะมันงอแบบนี้ไม่ได้ไกด์ตรงนะเขาก็บอกว่าพี่คนอื่นเขาขายกันเท่านี้เองไปดูดีๆจ้าร้านหาไทยเราขายของแท้เท่านั้นนะคะเขาจะตีคำว่า
เป็นไกด์ตรงธรรมดา
นี่ G-Max ทอมาน่าทอเส้นนะคะทอไซส์นั่นแหละแต่หนูชอบเรียกทอเส้นอ่านง่ายดีนะคะมันเป็นหนึ่งในแบรนด์ของ G-Max เขาไม่แค่ไม่ได้ตีคำว่า G-Max ลงไปนะคะเพราะว่าเขาจะโดนเรื่อง ภาษีนะคะเราก็ได้ใช้ราคาถูกคุณภาพเหมือนเดิม เนาะดีกว่าเปล่าหรือเขามาเก็บภาษีกับเราอีกคันละสามร้อย คุณภาพก็เหมือนเดิม นะ อันนี้อย่างนี้ดีกว่านะแล้วหนูบอกให้ บอกวิธีประหยัดงบให้นะคะ ใส่เอาไปซื้อใส่เอาไปซื้อสายพีอีใส่
อ่า สายพี อีดีกว่า
สบายๆอ่าอยากจัดคันอย่างเดียว พันสามร้อยห้าสิบบาท ค่าท่อ พี วี ซี หนึ่งร้อยแปดสิบบาท อยากจัดพร้อมรอก รอกมีทั้งหมุนขวาและหมุนซ้าย สามพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ คันอยากได้สีแดงก็ได้แล้วแต่เราอ่าแล้ว
<laughs> เลือกสีมาเลยนะ
เลือกสีมาเลย เดี๋ยวหนูจัดชุดให้ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน รอกหนูก็ถ่ายไปแล้วล่ะ แต่ว่าไหนๆโม้มาแล้วก็ขอโม้ต่ออีกหน่อย อ่า สวยเด่นเป็นสง่า นะคะ ไปดีกว่า ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลงวันอังคาร วันพฤหัสน่าจะหมดนะคะ เพราะฉะนั้นแฟนคลับร้านหทัยอย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้นะคะ
กดกระดิ่งไว้ให้ดี
หนู หนูขอทำหน้าจริงจังนะคะ บางคนดูวันจันทร์พุธหมดแล้ว ใช่ เนี่ยโทรศัพท์ดังทั้งวัน ดังทุกนาทีนะคะ ลงปุ๊บหมดปั๊บ ใช่ มีไม่เยอะเหรอครับพี่ ไม่เยอะค่ะ มีแค่สี่สิบชุด ฮะ
<laughs>
ฮะ จริง หมดจริง หมดจังนะ โอเค ไปดีกว่า สวัสดีค่ะ